ก็เชิญคุณร่มธรรม ขำนุรักษ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์วันนี้กับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติรายงานและเปิดเผยข้อมูลการปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมพศซึ่งท่านเพ็ญโฉมแซ่ตั้งกับประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า คนเป็นผู้เสนอและอีกฉบับที่ท่านกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลกับคณะเป็นผู้เสนอครับ ท่านประธานครับการพัฒนาเศรษฐกิจที่รวดเร็วได้นำมาซึ่งการเติบโตและการพัฒนาของประเทศอย่างก้าวกระโดดครับ แต่ความเร่งรีบเช่นนั้นหลายครั้งกลับได้ลืมคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาครับทั้งต่อพี่น้องประชาชนและสิ่งแวดล้อม โดยกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับทำให้มีการผลิตที่เพิ่มขึ้นมีการใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นและมีการทิ้งการปล่อยของเสียสารเคมีอันตรายและมลพิษทั้งในอากาศในน้ำและในดินเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับทำให้พี่น้องประชาชนต้องเผชิญปัญหาด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และที่น่ากลัวครับคือบางครั้งความประมาท ความละเลยของคนเพียงบางคนบางกลุ่มบางบริษัทได้นำมาซึ่งหายนะต่อพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะในกรณีที่ได้นำไปสู่อุบัติภัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานระเบิดน้ำมันรั่วไหลและการลักลอบทิ้งสารเคมีเป็นต้นครับ และหลายต่อหลายครั้งครับเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เรากลับไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนครับว่าสารเคมีที่ตกค้างนั้นถูกปล่อยออกมา ปริมาณมากน้อยเพียงใด ซึ่งการแก้ไขปัญหามลพิษได้ครับเราต้องเริ่มจากการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอครับที่แหล่งกำเนิดโดยเริ่มจากการที่เราต้องมีข้อมูลมีความรู้ว่าแต่ละโรงงานแต่ละแหล่งกำเนิดมลพิษเนี่ยครับมีการปล่อยมามากน้อยเพียงใดเราจึงจะสามารถดำเนินการป้องกันลดการปล่อยมลพิษและจัดการมลพิษที่ถูกปล่อยออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงเราสามารถประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ในปัจจุบันที่ทั่วโลกได้คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับหลายประเทศจึงได้บังคับให้ภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆต้องมีการรายงานและเปิดเผยข้อมูลการปล่อยมลพิษและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ หนึ่งในนั้นคือการพัฒนาเครื่องมือนะครับที่เรียกว่าระบบการรายงานและเปิดเผยข้อมูลการปลดปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า Pollutant Release and Transfer Register หรือที่เราเรียกย่อๆว่า พี อาร์ ที อาร์ เนี่ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับมีอยู่มากกว่า ห้าสิบ ประเทศแล้วนะครับที่มีระบบหรือกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ เป็นของตัวเอง สำหรับในประเทศไทยครับผมทราบว่าภาคประชาชนและองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือผู้เสนอกฎหมายในวันนี้นะครับได้มีความพยายามเรียกร้องผลักดันและเสนอให้มีกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ มานานกว่า ยี่สิบ ปีครับแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ปัจจุบันนี้ครับเราคงจะได้เห็นแล้วครับว่านานาประเทศเนี่ยก็ได้มีมาตรการและแนวทางปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะมาตรการด้านการค้าที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เราจำเป็นต้องเร่งปรับตัวปรับการดำเนินการกิจการทางเศรษฐกิจของเราครับ วันนี้จึงเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งครับที่สภาแห่งนี้จะได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการรายงานและเปิดเผยข้อมูลการปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมซึ่งสาระสำคัญของกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ ฉบับนี้ครับคือการกำหนดให้แหล่งกำเนิดมลพิษครับที่อาจเป็นอันตรายต้องจัดทำและรายงานข้อมูลและปริมาณสารมลพิษต่อกรมควบคุมมลพิษ โดยข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกจัดทำเป็นข้อมูลกลางเพื่อเปิดเผยให้กับประชาชนได้รับทราบและเข้าถึงได้อย่างสะดวก โดยการรายงานนั้นนะครับก็ครอบคลุมทั้งเรื่องของการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษออกนอกสถานที่เพื่อนำไปการนำไปบำบัดหรือการกำจัดเป็นต้นนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วครับว่าสารมลพิษมาจากที่ไหนมีปริมาณเท่าไหร่และจะขนย้ายไปที่ไหนประชาชนและหน่วยงานของรัฐเองก็จะสามารถเตรียมตัวรับมือและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพในกรณีที่เกิดอุบัติภัยได้อย่างตรงจุด รวมถึงภาครัฐและก็ภาคเอกชนเองครับก็จะมีฐานข้อมูลที่ชัดเจนนะครับในการกำหนดนโยบายและแผนนะครับรวมถึงแนวทางควบคุมที่จะนำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการผลิตการลดใช้สารอันตรายส่งเสริมการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่และการนำไปสู่การลดการปล่อยมลพิษได้อย่างเป็นระบบในระยะยาวครับซึ่งผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่าการมีกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ ฉบับนี้จะเป็นการสร้างระบบการจัดการที่ดีที่โปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายทั้งผู้ประกอบการภาครัฐภาคประชาชนเพื่อจะป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นทางครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการจัดการปัญหามลพิษอย่างยั่งยืนได้ อีกทั้งกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ ฉบับนี้ยังเป็นการรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทั้งสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสิทธิในการมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญครับคือสิทธิในสิ่งแวดล้อมที่ดีของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งครับสภาแห่งนี้ของเราได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติถึงสองฉบับครับที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมโดยก่อนหน้านี้ครับเราได้ร่วมกันเห็นชอบในหลักหลักการของร่างพระราชบัญญัติโรงงาน ที่มุ่งเน้นให้เกิดการควบคุมโรงงานและผู้ประกอบการให้ต้องมีมาตรฐานและแนวทางปฏิบัติที่รับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น และอีกฉบับก็คือกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมขอเรียนกับท่านประธานอย่างนี้ครับว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ในสภาชุดนี้เราได้ร่วมกันขับเคลื่อนกฎหมายนะครับทั้งการออกกฎหมายและก็การแก้ไขกฎหมายหลายฉบับครับที่ได้คำนึงถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน นอกจากสองกฎหมายที่เราพิจารณาในวันนี้นะครับก่อนหน้านี้สภาของเราเองยังได้ร่วมกันรับหลักการร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดหรือที่เราเรียกว่าพรบอากาศสะอาดที่มุ่งเน้นปกป้องสิทธิของพี่น้องประชาชนในการหายใจอากาศสะอาดแล้วก็สร้างกลไกในการบริหารจัดการมลพิษทางอากาศโดยร่างพรบฉบับนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการนำกลับมาพิจารณาในวาระต่อๆไปของสภาแห่งนี้ นอกจากนี้ครับเรามียังมีพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือพรบโลกร้อนที่หลายพรรคการเมืองนะครับได้ร่วมกันนำเสนอโดยที่พรบฉบับนี้นะครับจะสร้างกลไกบริหารจัดการ climate change นะครับทั้งเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการปรับตัวรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างเป็นระบบซึ่งผมหวังว่าเราจะได้ พิจารณานะครับร่างพรบฉบับนี้โดยเร็วที่สุดสุดท้ายนี้ท่านประธานครับแม้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมยังเป็นปัญหาที่สำคัญและท้าทายของประเทศและแม้ว่าวันนี้ยังมีกฎหมายอีกหลายฉบับครับที่ควรได้รับการปรับปรุงและนำเสนอเพื่อการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีแต่ผมคิดว่าวันนี้ครับสภาชุดนี้เรามาไกลกว่าที่เคยและเรามาถูกทางแล้วครับในการนำพาประเทศของเราไปสู่ประเทศที่พัฒนาอย่างยั่งยืนที่มุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและรักษาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราผมขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติรายงานและการเปิดเผยข้อมูลการปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมหรือ พี อาร์ ที อาร์ ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ